สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้รุ่น 4 เนื้ออัปปาก้ากระไหลเงินนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับบล็อก top สุดนะครับบล็อก10 ขีดนะมูลค่าตลาดนะครับที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับจะส่งรูปพระมานะครับก็สะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันนะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงช้างตรงนี้นะครับอาจจะมีโค้งงอนะครับบริเวณปลายช้างเนี่ยครับแล้วก็จะมีก้อนเนื้อนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ จุดแรกนะครับเห็นไหมครับ งวงช้างนะครับก็จะโค้งงอนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ แล้วก็จะมีก้อนนะครับ ก้อนใหญ่ๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับ จุดแรกนะครับที่ผมดูนะครับบล็อก10 ขีดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับมุมช้างนะครับฝั่งขวานะครับตรงงวงช้างนะครับลักษณะเนี่ยจะมีเม็ดนะครับเป็นจุดนะครับลอยๆขึ้นมานะครับอยู่ในเส้นงวงช้างนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับนี่เห็นไหมเนี่ยครับจะมีจุดลอยๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมักจะมีนะครับผม เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตรงนะครับเท้าท่านนะครับเท้าท่านตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับเนี่ยเป็นขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับตรงปลายเท้านะครับ ตรงเท้าตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีขีดนะครับนูนๆขึ้นมานะครับเป็นเส้นเนี่ย นะครับคมๆเนี่ยครับผมเอียงให้ดูเนี่ยนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับผม อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับตรงบริเวณจีวรตรงนี้นะครับ เส้นเขานะครับจะโค้งมาตกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นเขาเนี่ยจะโค้งมานะครับตกอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีขีดนะครับ เป็นขีดนะครับเป็นเส้นแตกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมักจะมีนะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมจะดูนะครับอักขระตรงนี้นะครับ ตัวอักขระตรงนี้จะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่ในเส้นอักขระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นนะครับเส้นอักขระเนี่ยจะอยู่ในเส้นนูนๆขึ้นมานะครับคมๆเนี่ย นะครับจะต้องคมๆนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะ นี่ผมเอียงให้ดูนะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเนี่ยครับจะมีเส้นเนี่ยนะครับเส้นด้านล่างเนี่ยจะหนาเส้นด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นหลอดเล็กๆยื่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน หูเจาะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่มุมฝั่งขวานะ นี่เดี๋ยวเราเลื่อนนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับนี่พื้นผิวนะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับ พื้นรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับ แต่ด้านข้างนะครับบริเวณนะครับอักขระนะครับตรงบริเวณฝั่งซ้ายนะครับตรงขอบพวกนี้จะเป็นรอยเนินๆนะ ตรงบริเวณตรงนี้เขาจะตึงนะครับผม เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะยังมีคราบกระไหล่เงินอยู่เลยนะครับ นี่ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับ นี่พื้นมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาเลยนะ นี่เห็นไหมครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เม็ดไข่ปลาพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ นี่ผมเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผมทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้ช่อง YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเผื่อท่านลูกค้าจะส่งรูปพระมาให้ผมพิจารณานะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะ ตรงนี้นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณนะครับใบหน้านี่ใบหน้าท่านนะครับทุกท่าน จดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับบล็อก10ขีดนะเกตด้านหลังนะครับที่เขาเรียกว่าบล็อก10ขีดนะครับเขาจะดูขีดตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นสายฝนเฉียงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยจะมีเส้นนะครับขนแมวนะครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะครับจะคมแบบนี้นะเนี่ยครับเป็นเส้นน้ำตกนะครับใส่ฝนเฉียงลักษณะแบบนี้นะจุดแรกนะครับที่ผมดูบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูบริเวณตรงนี้นะครับอักขระตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับแต่ไม่จดขอบนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยครับเขาจะไม่จดขอบนะครับเขาจะมีเส้นแตกลักษณะแบบนี้นะครับคมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับปลายคิ้วบริเวณนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับปลายตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับ เป็นขนแมวนะครับยาวๆนะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปถ้าเหรียญสวยๆนะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับ เป็นเส้นสายฝนเฉียงนะครับขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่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 ผมโฟกัสให้ดูนะครับเนี่ย นะครับจะมีเส้นนะครับขนแมวนะครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมานะครับ ตรงนี้จะไม่ติดนะครับ นี่นี่นี่ผมเอียงให้ดูนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ผมก็จะดูนะครับบริเวณพอพานตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับเป็นเข็มยื่นออกมานะครับ ตรงกลางพอพานลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับนี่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 เห็นไหมตรงกลางพอพานตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ ยื่นขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะ คมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกัน หูเจาะนะครับนี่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 หูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มุมฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับนี่นี่หูเจาะนะครับ บริเวณมุมฝั่งขวา ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับพื้นผิวนะครับทุกท่าน พื้นผิวเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะครับ พื้นผิวตรงด้านหลังนะครับ เส้นผมนะครับ ตรงนี้เขาจะคมเลยนะ นี่นี่นี่เห็นไหมเขาจะคมแบบนี้เลยนะ ของแท้เนี่ยเขาจะคมแบบนี้นะครับ ผิวเนี่ยเขาจะตึงกว่านะครับเนี่ยผมตะแคงให้ดูเนี่ย นะครับเขาจะตึงกว่านะครับด้านหน้านะ นี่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 พื้นนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับ มุมนะครับฝั่งซ้ายด้านล่างนะครับ ตัวหนังสือพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ นี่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 พื้นนะครับมีคราบกระไหลเงินนะครับเป็นธรรมชาตินะครับของเหรียญนี้นะ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะเป็นขึ้นกระไหลเงินลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ ตรงกลางนะครับผม มีแบบที่ผมบอกนะครับ ผมทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ใต้ช่อง YouTube อธิบายไว้ให้แล้วนะครับ ส่งไลน์นะครับ ส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับ มุมฝั่งขวาด้านบนนะ นี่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 พื้นเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ ตรงกลางนะครับ บริเวณนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะใบหน้าพิมพ์10ขีดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ ด้านข้างกันตัวตัดนะครับ บริเวณนะครับ หูฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ มุมนะครับ มุมฝั่งซ้ายด้านบนนี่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  มุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงกลางนะ บริเวณตรงกลางนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะ ตัวตัดเนี่ยนะครับ ทุกท่านต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ นี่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  นี่ก็คือมุมนะครับ มุมล่างนะครับ ฝั่งซ้าย มุมล่างฝั่งซ้ายนะครับ นี่นี่นี่ผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่ตรงกลางฝั่งซ้ายก่อนนะ นี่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 ตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับ บริเวณนะครับ หูเหรียญนะครับ ฝั่งขวา ตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนะครับหูเหรียญนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับนี่มุมบนนะครับ ฝั่งขวา นี่ครับนี่ผมเลื่อนลงมานะครับ ตรงกลางนะ ตรงกลางนะครับ มุมฝั่งขวานะครับผม เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ตัวตัดนะครับ ทุกท่านจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะเนี่ยการตัดนะครับ รอยตัดนะครับจะเป็นแบบนี้นะ นี่อันนี้ผมเลื่อนลงมานะครับ ตรงมุมนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับ ฝั่งขวานะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางมุมล่างนะครับ ฝั่งขวานะครับผมการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้านะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับ เพื่อส่งรูปพระมานะครับ ไว้ในช่องใต้ YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับรักในพระเครื่องนะครับ เราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ